สวัสดีครับผมนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับพบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีนะครับ บอนไซมือใหม่อีกแล้วนะครับผม แต่ว่า คลิปนี้ไม่ได้อยู่ที่พิกัดลำลูกกาของเจ็ดปทุมธานีนะครับอยู่ต่างจังหวัด นะครับกลับมาที่ภูมิลำเนานะครับจังหวัดสระบุรี นะครับซึ่ง ที่บ้านนี้ก็มี รั้วมะขามอยู่นะครับมีรั้วมะขามอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะฮะนู่นนะครับรั้วมะขาม นะฮะ อ่า ประมาณนี้ ก็จะพามาดูนะครับมะขามมะขามนะครับที่ผมลองนะครับ เสียบรากไว้ นะครับตามที่ผมให้ดูภาพนิ่งไปเมื่อสักครู่ นะครับรากก็ เนี่ยครับ ประมาณ หนึ่งเซนละ นะครับใหญ่ประมาณหนึ่งเซน นะครับผม ก็เป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลอง นี่คือต้นเขานะฮะที่ผมตัด ออกมา โอ้ยาวประมาณ ตั้งแต่ปลายนะฮะตั้งแต่ปลายจนมาถึงตรงจุดนี้ ยาวประมาณสามเมตรได้ นี่ครับ ตัดมาสดๆเลย นะครับตัดมาสดๆต้นนี้นะครับผม ทำไว้ตั้งแต่ กลางเดือนพฤษภาคม นะครับกลางเดือนพฤษภาคม นะครับอันนี้ก็ สิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ใช้ระยะเวลา สองเดือนไหม เดือนห้ามาเดือนแปดสองเดือนครึ่ง นะครับสองเดือนครึ่งก็ ก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นวิธีการลองของผมอีกแหละนะครับเป็นวิธีการลองของผมอีก นะครับอีกหนึ่งวิธี ก็เดี๋ยวจะตัดออก นะครับตัดจะตัดกิ่งออกคัดกิ่งแหละครับนะฮะ คัดกิ่งแล้วก็จะเหลือกิ่งไว้ แล้วก็มาดูในเรื่องของ รูปทรงลีลาของเขา นะครับ ต้นนี้ผมตั้งใจไว้ว่า จะทำเป็น มะขามทรงลีลา อ่าดูพิกัดประมาณตรงนี้ก่อนละกัน ผมกะว่าจะทำมะขามทรงลีลาแต่ไม่รู้จะออกลีลาไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็ลีลาของมือใหม่แล้วกันนะครับสำหรับบอนไซนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วนะครับผมก็จะเดี๋ยว ขอ ตัดกิ่งออกก่อนนะครับเดี๋ยวบรรทุกขึ้นรถ นะครับกลับนะครับพิกัดเดิมนะครับลำลูกกาแล้วก็ไปเลี้ยงไว้อยู่ที่นู่น นะครับก็เดี๋ยวติดตาม นะครับผลงานกันต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ